น้องเอิ้นยายไม่ฟังเลย น้องหมุน น้องเอิ้นอยู่ น้องอยู่ตรงไหนน้องเอิ้นก็ไปหาน้อง เอ๊ะ ลูก สวัสดีพุง แม่เจ้าใส่หมวกหื้อน้องกำได้ก่อเจ้า
ได้เจ้า
แม่อยากใส่หมวก เดี๋ยวได้เปลี่ยนที่เปลี่ยนทาง เจ๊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 
น้องเอิ้นผ่อหน้าปี้อันเนี่ย
น้องอยู่ ได้ยินเสียงน้องก่อเจ้า
ได้ยินเสียงปี้ไง
น้องอยู่ข้างหลังน้องเอิ้น น้องอยู่ และน้องเอิ้นอยู่ข้างหน้า ได้สลับกัน จะไปทางนู้นติ๊กๆ ไปไม่ได้ หุ่นยางเตอร์ น้องเอิ้นเอาขาขึ้น น้องนั่ง